ไขปริศนาหัวใจ ซุปตาปลื้มใครกันหนอ อารมณ์แฟนคลับปลื้มดารา ใครคิดว่ามีแต่คนธรรมดาที่มีคนดังในดวงใจอยู่เพียงฝ่ายเดียว เพราะเหล่าซุปตาก็มีคนดังที่แอบปลื้มด้วยอยู่เหมือนกัน แถมยังมีอาการคลั่งไคล้ไม่แพ้แฟนคลับพันธุ์แท้ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า การตกหลุมรักคนดังในดวงใจของเหล่าซุปตาจะมีความรู้สึกอย่างไร และมีใครที่แอบปลื้มใครกันบ้าง งานนี้ขอบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า แต่ละคนน่ารักอะ เริ่มต้นที่หนุ่มขาวตี๋หุ่นล่ำขวัญใจชาวสีม่วง อย่างหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิหรือมาร์ชฮอร์โมน แม้ว่าลุคภายนอกจะถูกใจเหล่าเก้งกวาง แต่หัวใจกลับแมนเกินร้อย ติดนิสัยกะล่อนซุกซนปนเหี่ยวตามภาษา และที่สำคัญสาวในสเปคของหนุ่มมาร์ชไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นนางเอกสาวยาย่าอุรัสยานั่นเอง ที่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความแบ๊วโดนใจ หรือว่าความสดใสตามธรรมชาติมันเตะตา จนมาร์ชเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่ ขอฝากตัวเป็นแฟนคลับยาย่าตั้งแต่เล่นละครเรื่องดวงใจอัคนี โดยหนุ่มมาร์ชเผยว่ายาย่าเป็นคนน่ารัก และก็มั่นใจว่าผู้ชายเกือบทั้งประเทศต้องชอบยาย่าอยู่แล้ว แต่ย้ำว่าไม่ได้สนิทอะไรกัน เคยเจอกันแค่ครั้งเดียว แล้ววิ่งไปขอถ่ายรูปที่พารากอน นอกจากนั้นก็ไม่เคยเจอกันอีกเลย ปลื้มแบบแฟนคลับคนนึง และติดตามผลงานของสาวยาย่ามาตลอด จะไม่ให้ปลื้มได้ยังไงล่ะคะ ก็สาวยาย่าทั้งน่ารักสักขนาดนี้ใช่ไหมล่ะคะหนุ่มๆ โดนหนุ่มๆแอบปลื้มมาเยอะ แต่สาวแซ่บอย่างสาวพลอยเชอมา กลับหลงเสน่ห์หนุ่มน้อยอย่างหนุ่มมาร์ชจุฑาวุฒิหรือมาร์ชฮอร์โมน เรียกว่าให้กำลังใจหนุ่มมาร์ชมาตลอด จนมีกระแสข่าวว่าทั้งคู่แอบกิ๊กกันแบบรักข้ามรุ่น สุดท้ายก็เป็นแค่กระแสค่ะ เพราะความจริงคู่นี้เขา love กันแบบพี่น้องเท่านั้นจ้า งานนี้หนุ่มๆคงจะอิจฉาหนุ่มมาร์ชเพราะมีสาวเซ็กซี่ตัวแม่ยังสาวพลอยปลื้มขนาดนี้เกิดมาเป็นตี๋มีเสน่ห์ก็โชคดีแบบนี้แหละ ส่วนนางเอกลูกครึ่งหน้าสวยอย่างคิมคิมเบอรี่ก็มีดาราที่แอบปลื้มแต่ไม่ใช่หนุ่มๆแน่นอนจ้า เป็นนักแสดงมากฝีมืออย่างแอนทองประสมอุ้ยเรียกว่าคนสวยเนี่ยชอบคนสวยด้วยกัน แต่เหตุผลที่สาวคิมปลื้มแอนไม่ใช่แค่ความสวยเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเพราะปลื้มในความเก่งและก็ความสามารถอันหลากหลายของนักแสดงคนนี้ มาถึงสาวฮอตแห่งค่าย Exact กันบ้างค่ะอย่างสาววิววรรณรสก็มีหนุ่มๆที่แอบปลื้มอยู่เหมือนกัน แถมเป็นซุปตาหนุ่มสุดฮอตจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากณเดชน์คุกิมิยะ ซึ่งก็ไม่แปลกค่ะ เพราะว่าสาวๆที่ไหนก็หลงเสน่ห์หนุ่มคนนี้กันทั้งนั้น นอกจากณเดชน์แล้ว สาววิวยังแอบปลื้มหนุ่มตี๋อินเตอร์ร่วมค่ายอย่างหนุ่มไนกี้นิธิดล จนมีกระแสข่าวว่ากุ๊กกิ๊กดอดซุ่มจีบกันออกมา แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนร่วมค่ายกันเท่านั้น แหม สงสัยจะปลื้มที่ความใส น่ารัก หล่อล่ำเพราะไนกี้ก็เป็นสเปคที่สาวๆหลายคนถามหากันทั้งนั้น จริงไหมคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มตี๋หน้าเป๊ะที่โดนใจสาวแท้สาวเทียมอย่างสนยุคส่งไพศาลแต่ใครจะรู้ล่ะคะว่า สาวที่หนุ่มตี๋คนนี้แอบปลื้มกลับเป็นนางเอกสาวหน้าหวานอย่างน้ำตาลพิจิกคณาถึงขั้นเจอตัวปุ๊บ ขอถ่ายรูปอัพลงอินสตาแกรมส่วนตัว เก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้สาวน้ำตาลตัวจริง แถมออกปากว่าติดตามผลงานเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งเพราะชอบผลงานการแสดงของสาวคนนี้มาก และรู้สึกว่าถูกชะตาอีกด้วย แต่แค่ปลื้มเหมือนแฟนคลับทั่วๆไป ไม่คิดจะสานสัมพันธ์ต่อเลย เรื่องความหล่อไม่เป็นรอง คารมไม่เป็นสอง ต้องยกให้หนุ่มหมากปริญเลยค่ะ เพราะว่าหนุ่มขี้เล่นคนนี้ เคยมีสาวที่แอบปลื้มคือสาวเต้ยจรินพร ตั้งแต่ตอนที่มีโอกาสได้เจอกัน พร้อมกับหลงเสน่ห์ในความน่ารักสดใส มองแล้วสบายตาสบายใจของสาวเต้ย ซึ่งก็คงทำได้แต่มองค่ะ เพราะคนที่เป็นเจ้าของจับจองสี่ห้องหัวใจของสาวหมวยร่างเล็ก ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือหนุ่มอเล็กซ์แลนเดลที่เป็นม้ามืดมาแรงทำเอาหนุ่มๆน้ำตาตก อกหักไปหลายคนเลย ปิดท้ายกับหนุ่มมาเซอร์อย่างหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมกันค่ะ ซึ่งใครๆก็คงจะรู้ว่าความเซอร์ของเขาแพ้ทางให้กับความน่ารักสดใสของสาวยาย่าอุรัสยาเขาอีกคนแล้ว ถึงขนาดออกปากว่ายาย่าเป็นผู้หญิงที่ต่อให้พูดอะไรออกมา ก็พร้อมที่จะเชื่อเสมอ เพราะเป็นคนที่มีออร่าของความจริงใจ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วมงานด้วย อ้าวลุ้นกันต่อไปค่ะว่าคู่นี้จะมีโอกาสโคจรมาเจอกันในละคร หรือภาพยนตร์สักเรื่องไหมเนาะและนี่ก็คือความน่ารักของเราซุปตาที่แอบปลื้มแฟนคลับของเราซุปตาด้วยกันเองจ้า